สุขภาพดีไม่มีขายอยากได้ต้องทำเอาเองค่ะ เดินขยับร่างกายวันละนิดวันละหน่อยนะคะ เดินเช้าเช้าเย็นเย็นวันละสามสิบนาทีเนาะแล้วก็ขยับร่างกายนิดนิดหน่อยหน่อยนะคะ ขยับเอาที่พอทำได้พอทำไหวไม่ต้องฝืนนะคะ ทุกคนแค่ได้ออกนิดนิดหน่อยหน่อยก็พอแล้วอันนี้เรามาแต่งภาพเอาเนาะให้มันเร็วๆจริงๆเราก็ต้องทำช้าๆไปเรื่อยๆค่ะ ขยับแข้งขยับขากันนะคะ มาทำดูนะทุกคนนะดูแลสุขภาพตัวเองนะจ๊ะ
เราเคยอ้วน หกสิบแปด กิโลนะคะ ตอนนี้เหลือ ห้าสิบ กิโลค่ะเราทำแบบนี้ทุกๆวันนะคะแขนเรายังย้วยอยู่เลยนะเราต้องดูแลตัวเองนะ
สู้ๆนะคะทุกคนทำแบบนี้เลยค่ะเรามาปรับแต่งคลิปเอาเองนะคะ ออกกำลังกายแบบผู้สูงวัยค่ะ ห้าสิบบวกไม่สะดวกแก่ต้องออกกำลังกายช้าๆแบบนี้นะคะทำไปเรื่อยๆค่ะวันละสิบนาทีก็พอแล้วเหลือนั้นเราก็ไปเดินเอาเนาะเดินเที่ยวชมนกชมไม้สามสิบนาทีตามภาษาของเราค่ะสบายๆในวัยของเรานะคะไม่ต้องเอ่อหักโหมมากเอาแค่พอให้เหงื่อออกกระชุ่มกระชวยนิดๆหน่อยๆก็พอแล้วนะคะอย่าไปหักโหมมากนะเดี๋ยวจะเจ็บขาเจ็บเข่าเอาแล้วเป็นภาระของลูกหลานนะจ๊ะห้าสิบบวกไม่สะดวกแกหันลงมาทำกันแบบนี้นะคะทุกๆวันมาดูกันนะจ๊ะ เพียงแค่สิบนาทีแค่นั้นนะคะก็ขยับไปแบบนี้สิบนาทีเราก็มีเหงื่อออกนะทำยังไงก็ได้ให้เรามีเหงื่อออกวันละนิดวันละหน่อยแบบนี้สุขภาพเราจะดีค่ะ